อ่ะตรงนั้นครับไป พี่ขยับมาเลยฮะ
อย่ามาทำน่ารักตรง
ต้องเปิดตัวนิดนึงแคปเลยนะครับ ใครแคปได้แคปเลย
จ้องตาเธอทีไร เป็นฉันก็วนกระวาย
อุ้ย
อยากจะบอกว่ารักเธอ แล้วให้หมดแล้วตอนนี้ฉันควรทำไง ดี มันเสียการทุกที
อันนี้ไปแล้วสี่ช็อตไป
I think I'm losing my mind, trying to stay inside the lines. It's like you're running in place. Yeah. How you keep staying the same?
เฮ้ย
เอาใกล้กันอีกนิดนึง
นู่นน่ะพ่อเอกก็ลุ้นเหลือเกินพ่อเอกลุ้นลุ้น พ่อเอกลุ้นมากอะครับอุ้ย
แล้วก็เอาหัวชิดกัน
นานมีหัวชิดกันอ่า
ทำหน้าหมันเคี้ยวกัน
เออทำหน้ามันเคี้ยว
เออทำหน้าหมันเคี้ยวกัน
อ่าอืม มันเคี้ยวเดียวอะ ขนาดพ่อยังมันเคี้ยวแทนเลยเนี่ย
โอเค
โอเค โอเค แดงนะพี่ปายแดงไหมลูก
จับพี่ปายแล้ว
แดงไหมอะแดงเลยนะพี่ปายแดงจริง มันเคี้ยวเขาใช่ไหมล่ะน่ะ มันเคี้ยว โอ้เก้าจุด